Tak. Det er også sidde jo. Vi har luft i dem også. Og så kan vi proppe luft i. Mm.
Ja. Og du skal bare lige sætte hjulene på, ikke?
Ja. Ved du hvad vi skal nu? Nu skal vi vende den om. Der skal du, far, altså bruge din hjælp. Og den er meget tung.
Men
Åh, kan du lige hjælpe far derovre? Sådan der.
Åh, hvor er du stærk, skat.
Øj.
Godt, far, for din hjælp.
Mm, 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 mm. Mm.
man kan trække sådan her.
Ja.
Øhm, skal jeg lige vise dig, hvordan man skal trække den? Hvor man holder her, og så trækker man sådan her. Og hvis man,
Ja, den her skal vi have spændt bagefter. Den er ikke sidder ikke fast endnu.
og hvis man skal dreje, så gør man bare sådan her,
Det er nemlig rigtigt.
og sådan her.
Det er rigtigt. Det er skarpt til det der, kan jeg høre.
Er det ikke sejt?
Jo. Sådan. Øj,
เนาะ
øj. Øj.
คือนอนบ่นิ่ง นอนนิ่งๆตัว
โอ้ย โอ้ย
อ้าย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อิวพาพี่น้องได้จะมาลุยหาเห็ดดำกับเห็ดแตรดำจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่านี่พามาบุกเห็ดดำก่อนเพราะว่าเทื่อก่อนอิวทิมไว้พี่น้องจ้าให้เพิ่นใหญ่มื้อนี้ก็ใหญ่คักเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งดอกแรก นี่พูนะพี่น้องจ้าเห็ดอันเห็ดดำขาสมเห็ดมันบูขาสมจักสิเอิ้นว่าใดมาพี่น้องจ้ามาบุกน้ำกัน นี่จ้ะ พูดนะ โอ้ยลมมื้อนี้ โอ้ยโอ้ยนี่ โต อันนี้ ป๊าดเพิ่นพากันอยู่โอ้ยขนองเด็กเตอมา อันโตขี้เกียม พากันเป็นจุ่มอยู่ ใบไม้หลายคัก Hi. โอ้เห็ดเต็มไปอยู่ใต้ใบไม้ ลางหม่องกะดอกน้อยลางหม่องกะดอกใหญ่เนาะจ้ะว้ายอู้จะแม่นงูเจ้าหลายพุ่นน่ะคลานขึ้นมาอีกแล้ว ตกใจเบิด พาพี่น้องมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งทางนี้เพิ่นคือช่องแห้งเด้อพี่น้องจ๋าแต่ว่าอิ๋วกะบ่ได้เข้าป่าหลายมื้อแล้ว เพิ่นแห้ง เห็ดก็แห้งเฮ้ยพี่ดอกหนึ่งอืมแต่ก็ดอกใหญ่คือเก่า
เอาประสานหาเห็ดบ่เห็นแล้วพี่น้องจ๋าเบิ่งสีใบไม้กับสีเห็ดคือกันคัก อิ๋วเหลียวบ่เห็นเลยตอนนี้
นี่ดอกหนึ่ง
<laughs> หายากคัก มันเบิ่งบ่เห็นแหมพี่น้องจ๋าสีมันคือกันเป๊ะ เบิ่งคักเลยนี่ก็ได้
เห็ดเพิ่นแห้งแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งทั้งพี่ นี่ ดอกนี้ได้อยู่โอ้คักปาดขันสิแห้งปานนี่อุ้ยพุ่นเด้โอ้ยมีให้อิวอยู่จุ่มนี่เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋านี่โอ้ยนึกว่าสิบ่ได้แล้วนี่อืมเอาเอาไปเติมกันอุ้ยพี่อู้ยพี่จ๋าดอกนี้งามนี่โอ้ยเอาบ่ได้เละอืมนี่จ้ะพูนะแต่ใหญ่ให้อยู่อยู่นี่เอาบาทนี่ได้อยู่จ้ากะเล่มไปน้องพี่น้องจ้าอืมเบิ่งจ้ะพูนะโอ้กองก้นไปจ้ะพุ่นอืมเพิ่นอยู่ในทั้งใต้กองไม้นี่พี่น้องจ้าเออกะงามให้อิวอยู่กะโตเตเข้ามาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าพี่โอ้ยกะยังมีให้อยู่จ้าพุ่นพี่น้องจ้าเอาพุ่นน่ะโอ้ยมุมเดียวกับที่มาเล่นกับน้องเด็กเตอมือนั่นเลยป๊าดพี่น้องจ้าเบิ่งขาเออพุ่นอู้ยไปไปไปเก็บเก็บเก็บพี่น้องจ้าเห็ดถือกลมแต่บ่ถือกฝนเพิ่นก็เลยเป็นสีนี่สีเห็ดขอนแต่ว่าความกรอบพุ่นนะพี่น้องจ๋าฟังเสียงดูตัดขาอืมแต่ว่าก็ยังกรอบคือเก่าจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งจ้าดอกงามค่ะกะโตเตโตเตเขามาคือเก่าเนาะจ้ะอืมดอกใหญ่คักก็สิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆคือเก่า
นี่อยู่ใกล้ๆกัน อืมอืมดอกนี่ เบิ่งจ้ะ พู้นน่ะ พี่น้องจ๋า งามคัก อืม โอ้ สะอ่อน บางหม้องอันใดที่ใบไม้คลุมเพิ่น เพิ่นก็ยังเป็นสีดำให้อยู่จ้ะ นี่ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิเป็นสีน้ำตาลแล้วเนาะจ้ะ พี่น้องจ๋า เพิ่นถูกลม อืม อืม ขี้ดิน สิเก็บเอาสะอาดสะอาด รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของการเก็บเห็ดแตรดำก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า คันอิ๋วบ่โชคดี นี่กะบ่คิดว่าสิมีดอกแต่อิ๋วกะ โอ้ย ย่างโตเตโตเตเข้ามาเพราะมันมืด มืดฝน อิ๋วก็เลยบ่เข้าไปทางในมื้อนี้ ก็เลยออกมาทางนอก มาย่างเอาเดินเดินนี่จ้ะพี่น้องจ๋า ตอนแรกเห็นไกลๆก็นึกว่าเห็ดเบื่ออยู่ แต่ว่ากะภาวนาเอาจ้ะ ลุ้น มาลุ้นเอาว่าสิแม่นบ่กะแม่นอีหลีพี่น้องจ๋า เพิ่นก็ย้ายไปอยู่เนาะจ้ะนำเดิน นี่ หาเลือกเอาดอกงามๆใหญ่ๆคือเก่า เห็ดนี่แปลกจ้ะพี่น้องจ๋า สีเพิ่นแบบว่าน้ำตาลคัก แต่ว่าเพิ่นพลอยพลอยเนาะจ้ะ นี่ ยังเปราะอยู่จ้ะ นี่อืมขาแม่จ้ะพี่น้องจ๋า ที่แปลกใจก็คือเพิ่นมีไปเป็นน้ำเดินไปจ้ะอืม ดอกนี่จ้ะ อืม ดอกใหญ่คักจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า คัก อืม อืม จุ่มนี่ พุ่นนะจ๊ะ งามคัก นี่ สามดอก สามดอกจะจุ่มนี่ อืม มีแต่ดอกใหญ่ๆ อืม ลม หนาวจ้ะ มื้อนี้ หนาวคัก สีใบไม้ งามคัก คันดอกเห็ดสีดำปึกคึกเนาะจ้ะ โอ้ ภาพกะสิคักกว่านี้อยู่ นี่ อืม ปาดดอกเดียว นี่จ้ะพี่น้องจ๋าเดินเดียว ดอกเพิ่นใหญ่เนาะจ้ะเพิ่นกระปึกเคอปะค่าไปนี่ดอกหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง อืม อันนี้ขาบ่ยาว แต่ว่าดอกงามจ้ะ นี่ พี่น้องจ๋าเดินนี่ บ่เก็บเอาสิได้ติอยู่ข้างทางอีกแล้ว อยู่คนละฝากกับที่อิ๋วมาเก็บเห็ดดำกับน้องเด็กเตอร์แล้วก็เห็ดแตรดำ นี่ ย่างขามโคกไปนี่ อิ๋วเก็บกับน้องเด็กเตอร์ พี่น้องจ๋าเบิ่ง ปาดมีแต่ดอกใหญ่ๆ เออเบิ่งจ้ะ พี่น่ะ พุ่นน่ะ โอ้ โอ้แต่เพิ่นคักเพิ่นแต่ว่าเพิ่นงามคักจ้ะ พี่ เอาเลือกเอา ปาดพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าก็คือ ก็คือดำเต็มไปอยู่ พุ่นน่ะเบิ่งขา อยู่ข้างทางอีดีพี่น้องจ๋าวังหันคนยางผ่านอยู่ก็เลย หุบปากไว้ <laughs> เกรงใจ ดอกเห็ดคักแล้ว อยู่บ่รู้อยู่สิเอามือลงเก็บหม้องใดก่อนป๊าดนี่ถ้ามาเห็นมือนั่น นี่เพิ่นยังบ่ทันได้แห้ง บ่ทันได้ถูกลม เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ใหญ่คัก เดี๋ยว เอาดอกนี้ก่อน พี่ ป๊าด อืม อืมใกล้คักกล้องก็ได้ อืมเอาจั่งใดก่อน เพิ่นแตก อืมบ่เอาดอก โอ้ยบ่เอาบ่ได้งามอืมเอาก่อน จ้ะนี่เอาแบบนี้เลย อืมโอ้ งาม อืม เห็ดหยังมาออกคักออกแน่ออกไป ยายไปจ้ะ เบิ่ง อืม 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 จ้ะ ดอกใหญ่คักอยากรู้ว่าคันเพิ่นถูกฝนนี่เพิ่นสิคืนบ่ เพิ่นสิเป็นจั่งใด โอ้ย อืม เห็ดกระด้างก็สีนี้ล่ะเด้อ <laughs> เบิ่งกลุ่มนี้พู้นนะพี่น้องจ๋า พู้นนะ เออ เห็ดแหม โอ้ยจนว่า อือ โพดจ้ะ ใหญ่คัก อือ ก็นั่งงงในดงเห็ดยักษ์กันไปเลยจ้ะ พี่น้องจ๋ายักษ์อีหลี พี่ มาเบิ่งทางนี้ นี่ เอา นี่ อู้ใหญ่ๆ
อันนี้คือสี่ดอกเต็มกระตาจ้ะ อืม อืม เสียบลงไปจ้ะ เพราะว่าขาเพิ่นใหญ่อยู่ อืม ป๊าดพี่น้องจ๋าเบิ่งดอกนี่เบิ่งขาดอกนี่ นี่ สองดอกนี่ป๊าดคัก เนื้อเห็ด เน้นเน้น
คือฮอดน้องเล็กเตอร์เนาะจ้ะ น้อยๆคือสิเก็บ ดอกใหญ่ๆมาให้ <laughs> มาลัดตัดหน้าเฮาดีดีได้เพิ่น อืม ดอกนี้ พุ่นน่ะขาแม่จ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งขา ขาเห็ด ค่ะ พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ต้องขอได้ลาก่อนพี่น้องจ๋าก่อนคนสิย่างมาแล้วพออยู่ข้างทางจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็โจโกคือเก่าเดี๋ยวอิวสิเก็บต่ออีกจักหน่อยนึงพี่น้องจ๋าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเห็ดแตรดำนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเดี๋ยวอันก็เป็นเห็ดนางรมอ่า ตอนอัน อากาศหนาวแล้วจ้ะเพิ่นก็สิมานี่จ้ะพี่น้องจ๋ากะ คลิปหน้าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ากะสิพาพี่น้องมาม่วนนำกันใหม่ในป่าจ้าสวัสดีจ้ะ
อืมดอก พู้นน่ะใส่ขา ใส่ขาเห็ดก่อน อืมน้อง อืม โอ้งาม อืมพู้นน่ะ โอ้หักเพิ่นกรอบ อืม อืม ไปย่างตั้งบักไก่บัดสิพ้อ พันอยู่ข้างทางเออ จ้ะ อือขาสะออนขาเห็ด อืมอืม พู้นน่ะ
อืม มาเก็บได้อีกเด้นี่ พุ่นน่ะจ้ะ ยังงามอยู่ นี่ก็อ่อนๆอยู่เพิ่นบ่ได้น้ำซื่อๆ อืม พุ่นน่ะ สงสัยอยู่ตรงย่อมเห็ดอีหลีจ้ะ พี่น้องจ้ะ อู้ขา โอ้ย ก็บ่อยากย่อมปานใด ขาเพิ่นงามคือหยัง